ซุปเปอร์แอช ซ้ำเหมาะอันนี้ก็เรียกว่า อันนี้นะครับของอายิโนะโมะโต๊ะเขาเรียกว่าซุปเปอร์แอช นะครับอันนี้เอาไปโรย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  ใส่คือพืชผักได้กินมันล้ำนะ เขา
เอาไปราดหน้าเหรอเอาไป
อันนี้ครับอันนี้ยังบลาดเนี่ย
อันนี้ไอ้ต้น
ฟังเถอะอันนี้นะ ใจห้อนมาตั้งเงี้ยเข้าไปกัน
ไม่ว่าเอาไปราดหน้า
อันนี้ที่ยังโว้นี่จ้ะนะครับอันนี้เขาเรียกว่าซุปเปอร์แอช มัน พืชมันหันนะครับ มันจะฟังกินเลยเพราะมันกินได้เลยไง
กินแล้วมันขึ้นมาเลยค่ะ
ขึ้นเลย
เดี๋ยวหนูจะเอาใจแม่แตง แตงกวา
นั่นใส่ไปเถอะนะครับอันนี้เขาเรียกว่า fly ash นะครับ fly ash เอาเป็นซุปเปอร์แอชนะ ต่อไปอันนี้
เดี๋ยวเบอร์แอนโบแอน
เป็นน้ำนะมันมีอยู่สองอย่างเนาะมีน้ำก็มีเม็ดนะครับ เนี่ยดมมาแล้ว
อันนี้น้ำขาวลงยังน้ำ
โอ้ยน้ำขาวๆไม่ใช่อย่างน้ำขาวไม่มีประโยชน์อย่าง
มันล้าง
ดมพอดมพอ นะ
มันจะได้อะไรกันเนี่ย
คุณไปโค้งอย่างครับ ดมใกล้ๆก็ได้ไม่เป็นอย่างนั้นนะ
มันเหรอ
มันก็เหมือนกันนะกินอย่างเดียวกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า
ข้าวหอมอยู่
รูทเมท เขาเรียกว่ากรด nucleic acid กรด nucleic acid นั่นเป็นอะไรครับ ผมพูดเมื่อกี้นี้แล้วว่า ต้นไม้มันกินอาหารจากดินจากราก นอกจากหายใจทางใบ หายใจทางใบต้นพืชหายใจเอาหยางออกมา เอาออกซิเจนออกมาใช่ทำอะไรเอาไส้หายใจเอาไปทางอูมันเอา เมื่อ มันกินขึ้นมาเนี่ยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า มันว่าเนาะ เขาเรียกว่าปุ๋ยระเบิดราก ต้นยางยางพารานี่เหมาะขนาด ยางพาราเนี่ยครับถ้าหากมันไปไก่หากสมบูรณ์นะ น้ำยางมันจะนัก น้ำมันจะนักน้ำยางนักขนาดเพราะมันได้กินเนี่ย มันได้กิน
มันล้ำอ่ะ
มันล้ำมันได้กินกินเอากินเอามันได้กินจังหวะน้องเนี่ยครับอยู่ดีกินนี้ครับ
ล้ำมันกี่ที่กับ
กินเล็กๆมันจะกินแล้วน้ำออกมา พูดถึงว่ายางพาราอันมาเหมาะเนี่ย โอเค นี่นะครับที่ว่ารูทเมทอันนี้ได้ที่พ่นถึงใบกันเลยเด้อ เอาพ่นใบ เพราะพืชหายใจทางใบ
แต่ไม่พ้นได้แล้วมันสูง
โอ้ยพ่นก็ไปก็ใช้เครื่องพ่นเปิดเปิดเปิด
จะห้องหัว
เสร็จแล้วถ้ามันสูง สมมุติว่าต้นยางเฮาเนี่ยนะ เฮาหดได้ หรือปล่อยไปกับน้ำหยดก็ได้ครับ มันจะ